เราอธิษฐานว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตพระเจ้า เปลี่ยนแปลงชีวิตลูกหน่อย ลูกก็วางใจในพระเจ้า แต่ลูกไม่ต้องการแบบแต่ว่า มีชื่อเสียงมีคนรู้จักอะไร ลูกแค่อยากจะมีงานเพิ่ม มีงานทำทุกๆวัน แค่นั้นแหละครับ ก็ต้องขอบคุณ ทาง กลุ่มพัทยา เชื่อไหมนั่งโพสต์แป๊บเดียวอ่ะ เอาเป็นว่าชั่วข้ามคืนดีกว่า เขาช่วยกันกดไลค์อ่ะ แล้วกดแชร์อ่ะ ในวันนั้นวันเดียวอ่ะ ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน แชร์ เราก็ได้รับข้อความทาง Messenger เยอะมาก ส่งมาแบบ จองงานเรา แล้วก็มีที่นู่นที่นี่ติดต่อมาหลายที่ ก็มีลูกค้าแหละโทรมาทันทีทันใดเรา พี่มาด่วนเลยนะ พอดีวันเกิดลูกสาว แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนี่แหละ เขาก็นัดสัมภาษณ์ แล้วงานก็มาแบบลืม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 เลยแบบเราแบบโอ้โห ก็ขอบคุณพระเจ้า ก็ชีวิตก็ เราก็ดีขึ้น